อีกด้านหนึ่งมีช่องทางให้ผู้ที่สนใจจะเป็นเกษตรกรนะคะโดยเฉพาะอาชีพทำนาได้เข้าผ่านการฝึกอบรมทำหลักสูตรนี้กันอย่างจริงๆจังๆนะคะกับโครงการทำนาหนึ่งไร่ได้เงินหนึ่งแสนค่ะจัดโดยพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะใช้เวลาอบรมสามวันในช่วงวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะเพื่อที่จะระดมสมองและฝึกฝนในเรื่องนี้กันอย่างเป็นมืออาชีพก่อนหน้านี้เป็นโครงการที่ทำมาระยะยาวนะคะและได้ผลไม่น้อยค่ะสำหรับเกษตรกรที่สนใจค่ะติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
นี่คือพื้นที่หนึ่งไร่ในโครงการทำนาหนึ่งไร่ได้เงินหนึ่งแสนภายในพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีที่เตรียมใช้ฝึกภาคปฏิบัติให้กับผู้สมัครเข้าอบรมหลักสูตรโครงการระยะสั้นสามวันในวันศุกร์นี้ ทำนาหนึ่งไร่ได้เงินหนึ่งแสนคือการอบรมองค์ความรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์แนะนำวิธีใช้พื้นที่หนึ่งไร่ทั้งที่ดินและคูน้ำทำการเกษตรทุกตารางนิ้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีกำจัดวัชพืชปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง
คำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยค่ะเขาจะบริหารจัดการพื้นที่อย่างไรบ้างคะ
ครับ ครับถ้ามองไปก็จะเห็นนะตรงกลางเราเอาง่ายๆเลยนะฮะในรายละเอียดเนี่ยมันจะมีพวกเอกสารประกอบอยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทำนา
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมฮะจะทำเป็นช่องเพื่อให้เราเข้าดูแล ได้สะดวก
ค่ะ
เวลาให้ปุ๋ยของเราในที่นี้หมายถึงจุลินทรีย์นะครับเทคโนโลยีสรรพสิ่งก็จะเข้าไปดูแลได้ทั่วถึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับปลาเองก็จะขึ้นมาตามช่องที่เราเปิดไว้อันนี้เรามีการออกแบบในรายละเอียดไว้เลยส่วนที่เป็นคลองน้ำลึก
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ยเราก็เลี้ยงหอยขม
อืม
นะฮะกุ้งที่ว่าไม่ได้เลี้ยงกุ้งใหญ่นะครับ
ค่ะ
เราแนะนำให้เลี้ยงกุ้งฝอย
อืม
กบนะฮะกบเขาก็จะใส่อย่างเงี้ยขึ้นมากินแมลงกินอะไรก็เกื้อกูลกัน
ค่ะ ค่ะ
กับพืชครับ
นอกเหนือจากนั้นมี เห็นพืชผักหลายอย่างตรงนี้ช่วยยังไงได้บ้าง
ครับ ครับ พืชผักเนี่ยเราอยากให้คนได้เข้าใจคือเวลาสอนเราสอนวิธีคิดด้วยว่าคนคนหนึ่งจะทำการเกษตรเนี่ยอย่าไปหวังพืชเดียวอย่าไปหวังในคราวเดียวกันควรจะมีอาหารเลี้ยงชีวิต มีรายได้ในแต่ละวันหรือในแต่ละช่วงเพราะชีวิตคนเนี่ยมันต้องดำเนินอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ไม่ใช่รอรับเงินก้อน
อืม
เพราะฉะนั้นพืชผักสวนครัวในส่วนใหญ่เนี่ยเก็บเกี่ยวเร็ว นะฮะและมีเก็บเกี่ยวเร็วในหลายระยะ
ค่ะ
นะถ้าเป็นไม้ผลก็ปีละครั้งนะฮะ ข้าวนี่ก็เก้าสิบวันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นวิธีคิดที่กระจายการมีรายรับเข้ามา
อืม
อันนี้ก็เข้าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคือเรามีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
วิธีการทำเกษตรแบบประยุกต์ที่จะแนะนำให้ผู้เข้าอบรม เช่นการทำนาใช้วิธีดำนาแบบปาเป้า อาศัยความเชี่ยวชาญด้านความแม่นยำ จะทำให้ต้นข้าวแข็งแรง จากปกติหนึ่งกอ ต้นข้าวจะขึ้นประมาณ สามสิบ ต้น แต่วิธีการดำแบบนี้จะขึ้นมากถึง เจ็ดสิบ ต้น ขณะที่คูน้ำรอบๆ จะสอนให้เลี้ยงกุ้งประเภทกุ้งฝอย เพราะทนน้ำเลี้ยงปลาที่กินพืชเพื่อประหยัดค่าอาหารปลา และปลูกพืชหลายชนิดโดยรอบ เช่นชะอม กระเฉด และกล้วย
คนที่จะเข้ามาอบรมเนี่ยค่ะจะต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านการทำการเกษตรมาก่อนหรือเปล่า
ครับ
คนธรรมดา คนในเมือง คนทำงานทั่วๆไปสามารถเข้ามาอบรมแล้วกลับไปทำได้ไหมคะ
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับคนที่จะมาทำเรื่องนี้ได้เนี่ยคุณสมบัติสำคัญมากข้อแรกคือต้องรักวิถีเกษตร อันที่สองต้องดูใจตัวเองว่าเออเราอยู่กับ ดินน้ำหญ้าธรรมชาติพวกนี้เรามีความสุขสองข้อเนี่ยครับรักและมีความสุขอยู่ แล้วหลังจากนั้นเรื่ององค์ความรู้เรื่องอะไรเนี่ยไม่ยากครับ
พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์การมหาชน ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นผู้จัดโครงการนี้ขึ้น โดยน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการประยุกต์ใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดอบรมแบบระยะยาว ห้า เดือนมาแล้ว สาม รุ่น มีผู้ผ่านการอบรมหลายคนที่นำความรู้จากการอบรมไปใช้ปฏิบัติและประสบความสำเร็จมีรายได้สูงสุดถึงกว่า สองแสน บาทต่อรอบการเก็บผลผลิต สำหรับโครงการระยะสั้นสุดสัปดาห์นี้ รับบุคคลทุกอาชีพ ไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกร เสียค่าใช้จ่ายคนละ สามพันห้าร้อย บาท โดยรับจำนวนจำกัด หนึ่งร้อย คน วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา ThaiPBS รายงาน